เข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อสิไปไสอ่ะ อ๋อ
มีอากาศคือลมหนาวเนาะ
อ๋อ
สิพาไปหาดอกบาน
สบายดีเด้อพี่น้องปองปาย สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีโอเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบงไป
ตอนนี้เรากำลังสิไปเลาะบ้านพี่น้อง เราจะไปเดินดูหมู่บ้านบ่าวน้ำเนาะพี่น้อง ว่าบ้านเพิ่นใหญ่ส่ำใดพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง
โอ้มคุณทัวเนี่ย บะ
ฮะ
โอ้มคุณทัวเลย
แม่น
Oh my god Oh my god
<laughs> เพิ่นแก่เฟืองพี่น้อง เพิ่นแก่เฟืองมาแต่ แต่ไร่แต่นาเพิ่นพี่น้อง อืม สิไปกับไกด์น้อยเฮาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีป่าลุงว่าจั่งซี้ชื่อจั่งใดเจ้าชื่อจั่งใด
พี่น้องปองไป สิตา
พี่ไปทางพี่ก่อน
เอา เอามีไว้ไป
ไปเฮ้ย
ไปจะปวด
ไปพี่น้องฮะ
ไปซื้อยังไปซื้อยัง
ข้อยชื่อลีโอ
เฮ้ย เดี๋ยวซื้อตัวก็เท
ข้อยชื่อลีโอ อ้ายลีโอ
โอ้ลีโออะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้ชื่อคนสวย
ฮะ
คนสวย
สวย
<laughs>
สิไปวัด
อันนี้เด้
สิไปเบิ่งน้ำใสก่อน
บ่ไปทางพี่ก่อน
นี่ อันนี้เด้
หือ อันนี้ เจ้คนสวย เจ๊ตุ้ยตุ้ย
แกตุยตุย
<laughs> เพิ่นก็สิ
ลีโอ
ปลูกผักพี่น้อง
คนสวย
อันนี้คือนานผักเพิ่น
เกตุยตุย อู้
บ้านเรือนเพิ่นก็ยังสิแบบว่ายังเป็นแบบ ทรงแบบว่าบ้านไม้เนาะพี่น้องหลาย ทรงดั้งเดิมพี่น้อง อันนี้คือร้านค้าเก่าพี่น้อง
ทางสีปุ่นว่ะ
หมู่บ้านเพิ่นก็สิบ่ใหญ่พอปานใดพี่น้องเอ้ย
ปะผูกไปวัดก่อนปะ แล้วก็ผูก ก็
ไสวัด เราก็สิโค้งลงไปทางวัดพู้นล่ะพี่น้อง
ผูกไปทาง
โค้งไปเบิ่ง
ผูก
แม่น้ำเซพี่น้อง
บ้านนี้ไงตื้อ
อันนี้ก็คือก๊อก รวมของหมู่บ้านพี่น้อง
ใช่บ่น้ำ
ไปทางพี่ก่อนบ่
ทางน่าจะสิไปเบิ่งหยัง
เอ้า
มัน
เดี๋ยวสิย่างเข้าไปวัดนะ
เราจะไปเบิ่งน้ำเซ
จะบ่เคยเห็นน้ำเซบ่
บ่
บ้านผัวก็มีน้ำเซอยู่บ่ไปเบิ่ง
มีห่วย นะคุณนะ
บ้านเจ้าบ่ได้ติดเซเฮ้ย
<laughs>
บ้านเจ้านี่มันบ่ได้ติดเซจักหน่อย ไกด์น้อย
อือหือ
อันนี้ไกด์
ไปกับไกด์หน่อยพี่น้อง หลานบ่าวน้ำพี่น้อง
ไกด์น้อย ไกด์น้ำ
เฮ้ย นี่นะ
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ตัวเบ้
นี่นั่นนะมันตัวอะไร
เฮ้ย อันนี้คือนี่นะ คือหลายแท้สลิงนั่นนะ
เนี่ยพี่ว่า
สลิงอะคือหลายแท้
แกเหรอเนี่ย ฉันอยากกินนมแบง อยากกินนมแบจังเลย
ไปไง ไง
กินตัวไม่ถูกที่แล้วว่ะ
ปี๊ดพี่น้อง
อันนี้เขาเรียกอะไร
ค่ำมากกะหนาวได้พี่น้อง อากาศเย็น
บัว
มากเลยพี่น้อง
อัมโบเหรอ อันนั้นอัมเบ้อันนี้ก็อัมโบไง
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไร
ตุ้ยเนาะ
ตัวกัว
งัวมันเขาเจ้านะตุ้ยอยู่ไหน
ตัวงัว อืมมีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง
กำลังแคลมอยู่
มีแต่ตัวอ้วน
นะเขาเจ้าคือปิดประตูวัด
จะไปไกลมันได้จนมันดีดอยู่เลย
อันนี้คือต้นหมากลำไยพี่น้อง แต่มันบ่ทันได้เป็นดอกพี่น้องเอ้ย
มันนั่งตั้งท้องนี่มันลูกอ่อน
มันดีดหน้าแฝดเนาะ
ไปย่าง
อ่อนก็ตุ้ยเลย
ย่างย่างย่าง
เสียเห็นแล้ว
พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเซพี่น้อง ปี๊ดพุ่น
นายก็ปิดประตู
สิเข้าได้อยู่บ่ปิดประตูแล้วนะ
บ้านน้องฝั่ง
ย่างย่างไกลหน่อยย่างย่าง
มันชีวิตข้างเซ่น่ะมันหนาวเด้อ
พี่น้อง สูงสูงเฮ้ย เป็นตาย้านอีหลีมึงเนี่ย สูงแห้งอีหลี
ประมาณสิบเมตร
เออ
สิบกว่าเมตร
จักเมตรเจ้าวะ
พระเจ้าเริ่มเอาดินมาคุด
อืม เอาดินมาคูนพี่น้อง
ผู้หอดไหม
ไปดูวัดสูงกัน
อันนี้คือวัดได้พี่น้อง
วัดสูงอ่ะ
อันนี้คือวัด สิพาพี่น้องไปเบิ่งโบสถ์
ผมจะ
เขาเอิ้นโบสถ์บ่
ถูกก็
โบสถ์หรือกุฏิ ปี๊ดพี่น้อง
ตีอัน
อ๋อเขาเจ้าเฮ็ดท้อง
ผูกตีอยู่
พี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดสองชั้น <laughs> เบิ่ง วัดบ้านบ่าวน้ำเด้อพี่น้องนี่สูงสูงนะเพิ่นเฮ็ดสองชั้นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อน้ำเซเนาะ เพราะว่าน้ำเซ
คืออยากคือหอไต่นี่เนาะ
อืม คือหอไตรปิฎกนี่พี่น้องคือหอไตรนี่พี่น้อง
บันไดประมาณ
เบิ่งแหน่พี่น้องบันไดทางขึ้นนะ
จะขันกัน
ไปเบิ่งด้วยไปเบิ่งใกล้ๆดู
นอกบันไดด้วย สี่หกแปด
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งบันไดทางขึ้น ซ้ำขึ้นไปเอาหมักตาลเลยได้พี่น้อง
อันนี้คือก๊กอะไร
เพิ่นพี่น้องนับเบิ่ง พี่น้องนับเบิ่ง
ไอโอ
จาก
ไอโออันนี้คือก๊กอะไร
ไหน กกหยังล่ะเจ้าวะ เจ้าว่ากกหยัง
ก๊กยักษ์
ป้าเพิ่นเฮ็ดสองชั้นพี่น้อง แต่เฮามาเฮามาปีที่แล้วนั่นเพิ่นยังบ่ทันได้ยกขึ้นสูงจังซี้เด้พี่น้องเฮามาปีที่แล้ว ปีที่แล้วยังแบบยังชั้นเดียวอยู่มาปีนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเด้เพิ่นเพราะว่า เพราะว่าอยู่นี่มันใกล้เซเนาะพี่น้องมันใกล้เซนี่เด้ มันใกล้เซแล้วก็เพิ่นกั้นกั้นน้ำมันนะพี่น้อง เวลาน้ำเซขึ้นเนาะ มันก็สิแบบว่า มันขึ้นสูงอะฮะ ไปเบิ่งน้ำเซไปไปเบิ่งน้ำเซ อันนี้เพิ่นเอาดินมาถมพี่น้อง
ไอ้ไอ้ยังหมองเราถึงโทรศัพท์
สงสัยเพิ่นเพิ่น เพิ่นสิเอามาแบบว่ามาเฮ็ดแบบ
บะ ไอ้ลูกไอ้ยังหมองเราถึงโทรศัพท์หมองเราใส่มันตาย
หือ อ้าย อ้ายอาจ
ไอ้อะ
โดย
อะ
พี่น้อง
โอ้น้ำซีลงได้ล่ะ
มันลงบ่นี่
เออลง
อันนี้มันลงนะพี่น้อง อันนี้คือน้ำมันลง
โอ้
สูงสูงพี่น้อง คนที่คนที่บ้านบ่บ่ใกล้น้ำคือข่อยนี่ข่อยย้าน โอ้เฮามาปีเฮามาปีที่แล้วหั้นบ่ได้เป็นหาดจั่งซี้เดะพี่น้องน้ำมันน้ำมันยังขึ้นหลายเนาะน้ำมันยังสูง แต่มาปีนี้แบบมารอบนี้แบบว่าน้ำมันลงแรงเห็นฮอดหาดพี่น้อง
ลงลงไปเที่ยวอ่ะ
ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง
โอ้โห ไอ้ไอ้ลูกพวก
หือ อืมมันเป็นหาดพี่น้องพู้
กลางเลย หาดกลางเลย
ปี๊ดแต่อยากขี่แต่อยากไปเล่นพี่น้อง <laughs> แต่อยากไปนั่งเล่น งามงามเลยพี่น้อง ส่วนทางพู้นบ้าน ทางพู้นบ้านหยังหำ
ฮะ
ทางพู้นบ้านหยังเขาเอิ้นบ้านหยัง ทางพู้นก็เป็นวัดเด้อพี่น้องเป็นเป็นหมู่บ้านคือกันหั้นแหละข้อยอยากไปข้อยอยากให้เพิ่นพาข้อยไปไป ไปเล่นไปเบิ่งฝั่งนะพี่น้อง
โอ้ฟังนั้นกับตลกนะ
มาเบิ่งเนี่ยมันเป็นหาด
โคตรงามและสวยทั้งกลาง
อืมน้ำลงแรงอีหลี
เมื่อบัวทั้งกลางบัว
อืมทางกลางพู้นเป็นเป็นหาดทรายเลยพู้น แต่อยากไปหาหอยมีหอย
อ๋อโต๊ะจ้ะ
<laughs>
ฝั่งนั้นเป็น
สวย
เป็นเมืองนอนบทใช่ไหม
บัว
เออ
อันนั้นอันนั้นคือ
กลาง
พู้น
อันใดล่ะ
<laughs>
นั่นคือขี้ดินไง แยกขี้หมา
ขี้ดินเหรอ
ใช่
ขี้ดินไง
อุ้ยทำไมขี้ดินมันอยู่กลางน้ำเล่า
<laughs>
ฮะมันมีหอยไหม
มีวัน
มันมีหอยไหม
พาคนสวยไปงมหอยหน่อย
พาคนสวยไปงมหอยหน่อย เจ้าฮู้ยังชื่อเลานั่นเลาชื่อหยังน่ะ
รอบบักม่วงเลยบอกว่าอยู่ไสเนาะ
จ้าพี่น้องจ้า
อ้ายอาจ
สวัสดีจ้า
อ้ายอาจ
อาร์ตี้
อ้ายอาร์ ตี้
My name is R D
ตี
D D
ตี
โอเคมันถึงด้วย
<laughs> เรา สงสัย
S D
อาร์ตี้เรา
S D
ไปพูนไกด์น้อยพูนพาไปทางพูนไกด์น้อย
ฮะ
พูนพายางไปทางพูนโค้งไป
อย่าพา ฉันยังชมธรรมศาสตร์ฉันอีก
อย่าพาเอื้อยมาแคมคลองแล้วเอื้อยอย่าตกนะ
แคมเซ่เฮ้ย อันนี้เซ่
ตีนหยันลงเลยอ่ะ
เซ่ลงไป โอ้ยเนาะแต่ที่เขาเจ้าเฮ็ดจังซี่นี่ก็จะเสียดายมันเสีย
เซ่ของบ้านกลางป่าพี่น้อง
เฮ้ยฮามาปีกายนี่น้ำท่วมบ่เนาะบ่เร็วบ่เฮ็ดหยังเนาะ
ข้ามไปทางนั้นก็เป็นเมืองบดมัน
ตอนตอนเฮามาปีกายน้ำมันขึ้นยังยังหลายอยู่เฮาแนมบ่เห็นฮอดหาดจั่งซี้ได้เฮามาปีปีที่แล้วนะเฮามานะ
ฮามาบ่เฮ็ดหยัง
แต่ว่าปีนี้น้ำแห้งเขาเขาเจ้าเฮ็ดนาหลายเนาะเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงหลายหรือน้ำเสียงน้ำเขาเจ้าเอาน้ำ
น้ำยังหลายแต่ปีนี้แบบ อืม เพิ่นเอาน้ำเซขึ้นเฮ็ดนาแซงเด้พี่น้องแถวนี้เขาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนาแซงหลายแถวนี้
เอาน้ำคืนบ่อันนั้น
งามนะมันสิบ่ย่างยัง
เพิ่นเอาน้ำขึ้นหลายมันก็เลยบกพี่น้องมันยุบลง
มันสิบ่ย่างขามให้กัน
แต่งามเนาะอากาศดีดีนะยามมื้อแลงนะ
อื เห็นคนละฟังเซอยู่กับเป็นคนละเมืองเนาะ
อืม
กระแดงขึ้นลายแท้เฮ้ย
ฝั่งนั้นบ้านเมืองหยังบ้านหยัง
เมืองหนองบก
ขี่กระแดงขึ้นลายแท้
ฝั่งนู้นเมืองหนองบกพี่น้อง
เออเมืองหนองบกบ่นี่นะ
อืมแขวง
เมืองหนอง
เออ
คำม่วน
บก
นี่แหละเมืองหนองบกแข่งกับม่วนนะ
เออ
เมืองหนองบกแขวงคำม่วนพี่น้องฝั่งพู้นถ้าข้ามไปฝั่งพู้น
เอฟซีแถวหนองบกก็มีเด้อเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
จ้า
อยากไปเด้เนาะ
ขอยอยู่นี่เด้อตอนนี้ ข้างนั้นก็ได้ดวงขนาดเนาะ
ปี๊ดเฮ้ย ตั้งว่าสวยอีหลี <laughs> ยืนสามคน หันหน้ามาดู หันหน้ามา
ผีบอกกัน
อืม
ผีแม่ไข่
<laughs>
เอฟซีเบิ่งหนองบกบ่เฮ้ย
เอาบ่เขาขามได้ใส่ อันบักข้างเทิงบอกคือว่าคือว่าข้างเทิงเป็นบัก
เออทางเทิงบักมัน
บักอยู่เทิงเนาะ เวลาเราไปตลาดแต่นะเวลาเราไปตลาดไปหยังก็ข้ามบักทางนั้นบ่ เพิ่นว่าน้าเพิ่นสิข้ามบักทางพู้นพี่น้อง
แล้วมีวัดมีหลวงพ่อจักองค์มีอยู่บ่
บักอยู่ทางพู้น
ตีอัตีมาจะใส
คือมันก็
<laughs> อาตีน อันนี้ก็สิเป็นสิมพี่น้องหลังเก่า อันนี้ก็คือสิเป็น ของเป็นกองอะพี่น้อง ปี๊ด เฮามาปีก่อนน่ะเรือมีแต่ลำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเฮามาปีรอบนั้นน่ะมารอบนี้คือมีเรือลำเดียว แต่ แต่คือมีล้อรถหลายแท้
ฮะ
มีล้อรถหลายอีหลี
โอ้
ปี๊ดเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังคือหลายแท้
เจ้าบูฮูดอ
แม่นบ่ ป๊าหลายเด้อพี่น้องมีแต่ล้อมีแต่ยางมีแต่ยางรถ โอ้พี่เรือเรืออยู่ข้างในพี่น้อง
หัวสัว
แม่นเรือสวงอืม ลำบักใหญ่มันพี่น้อง ปี๊ด เป็นตาย้านแท้พี่น้องแนมเบิ่งมาเห็นตัวจริงมันสูงแรงพี่น้อง สูงคักอีหลี เพิ่นเฮ็ดสองชั้น เนาะเก่งอีหลีเอาขึ้นจั่งใดวะยังว่าอยู่ เราก็สิโค้งไปทางพี้พี่น้อง เราสิโค้งออกทางพู้น บ้านเพิ่นก็เงียบเด้พี่น้อง เงียบคือกันกับส่ำกันกับบ้านบ่าวลีโอเด้อพี่น้อง บ้านบ่าวลีโอก็เงียบเงียบ อันนี้ก็สิเป็นโรงสีบ่
เออคงสิ
มีห้ำ อันนี้โรงสีพี่น้องโรงสีบ้านเพิ่น โรงสีน้อย
จะสีบัวตัว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยรถดูดข่าวนะนะ
อืมอันนี้รถอันนี้รถปั่นข้าวพี่น้อง
เดือดเข้า
โอ้บ้านมานามีรถปั่นข้าว นี่พี่น้อง รถปั่นข้าว
เดือดปั้นเดือดปั้นดู
ไปทุ่งนาพี่น้องทะลุทั้งทุ่งนาทั้งผีเฮาก็สิโค้งเมื่อทั้งพุ่นพี่น้อง
มาทำอะไรครับตรงนี้
อีสะออนข้าวนา แซงเพิ่นพี่น้อง ข้าวนาแซงนาปังเพิ่น งามงามกำลังเขียว
ที่แบงได้หมด เขียวเมืองเหรอ
เออเขาเอาน้ำขึ้นแล้วเฮ้ย
โอ้ เพิ่นเอาดาบขึ้นแล้วพี่น้อง โดดดูเฮ้ย โดดดู ทางพุ่นเด็กน้อยเล่นน้ำนี่
ที่ที่
นี่พี่น้องเพิ่นเอาขึ้นทางนี้ ท่อบักใหญ่มันได้พี่น้องมองที่มองเพิ่นเอาน้ำขึ้น
ที่ไหนอ่ะนะ
เจ้ากล้าเล่นบ่
ไป
ฮะ
ไป
เจ้ากล้าเล่นบ่ อืม เจ้าบ่ย้านบ่
คือคืนหนึ่งได้
เจ้าบ่ย้านบ่
นะ
นี่พี่น้อง
ฮะ
ข่อยเห็นข่อยย้านนะพี่น้องข่อยบ่กล้าเล่นได้
ยัง
มันต้องคนเฉพาะ ถิ่นก็แบบว่าเขาคุ้นเคยกับน้ำกับหยังนะพี่น้อง เพิ่นเอาขึ้นหม้องนี้ โอ้ยาวมาแต่พุ่นพี่น้อง ตั้งแต่พุ่น
เกี่ยวเกี่ยวหรือ
ส่วนร้านเบียร์ตัวนี้ก็ปิดพี่น้อง ไป ไป เอาไปเบิ่งทุ่งนา ไปไว้ พุ่นไปเหี่ยวอยู่พุ่น ไปย่างเจ้าย่างก่อนเอ้ย เจ้าย่างก่อน เจ้าอันย่างก่อน เนี่ย สามคนเพิ่นไปทางใดล่ะ ลงนี่บ่ เพิ่นพี่น้องเพิ่นพากันลงทาง ปี๊ดพี่น้อง ทุ่งนาเขียวขจี งามเด้ งามเด้บรรยากาศยามแลงๆอันนี้คือครัวเพิ่นพี่น้อง อันนี้คือครัวเพิ่น เรือนครัวเพิ่นพี่น้อง อืมเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องแอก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  อาดดี้ ได้ยินฮอดเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเด้อ ฟ้างามแฮงอีหลี
บ่แม่นใส่เสียงในเปิดใน ยูทูบ เพื่ออำนาจบ่
นี่ เสียงจริง
จ้าบ่ได้
<laughs> เสียงจริงตัวจริง
ปลาร้าด้วยพี่น้องเด้อ
คอกหมูเพิ่นพี่น้อง
คาเซลิ เจ้า
มีเข่าอยู่บ่ มีอยู่บ่เข่าน่ะ
มีได้มันว่ามัน เจ้าไม่ได้ใช้งาน
เหล่าห่างพี่น้อง
ปีกายนี่เขาเจ้า
ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้องโอ้ย หายากเด้อพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ หายากเด้อ
โอ้ ผู้ใดมาอยู่คอย
พาชมบรรยากาศยามแลงๆที่บ้านบ่าวน้ำพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ข้าวเพิ่นบ่ค่อยงามปานใด เหมือนมันสิแดงๆเนี่ยนะพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาพี่น้องมึงเนี่ย อากาศเย็นว้อยว้อยยามมื้อแลงเนาะ หายากนะครับบรรยากาศแบบนี้หายากนะครับ อันนี้ก็คือคือร้านค้าของหมู่บ้านพี่น้อง บ่อยากอาบน้ำแน่บ่ บ้านเพิ่นก็รถใหญ่สิบ่ค่อยหลายพี่น้องบ้านบ่าวน้ำรถใหญ่บ่ค่อยหลาย เฮาก็สิกลับแล้วพี่น้อง ทางพี่คือบ้านนาบ่าวน้ำพี่น้องจำได้บ่
จำได้นิดนึง
นาบ่าวอึ่ง
นาอีโพ
ฮะ นาไผ ปี๊ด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 
ไปบอก
บ่
ไปยัง
มื้ออื่นก่อน มื้ออื่นก่อน
ตอนแลงหรือตอนเช้า
ตอนเช้าตื่นแต่เช้าเด้อเจ้าเด้อ เจ้าตื่นแต่เช้าเด้อ
มาปลุกให้ได้ค่ะ
พี่น้องเอ้ยอากาศ อยากให้พี่น้องปองปายมาสัมผัสเด้ มื้อหน้ามื้อข่อยสิมาอาบน้ำอยู่นี่พี่น้องอาบน้ำให้พี่น้องเบิ่งอาบน้ำที่เขาเอาน้ำขึ้นนี่พี่น้อง
ปลุกให้
เฮาสิมาใส่สโลงฮัดเอิกกันไปเที่ยวอาบน้ำ เอ้า นางยังอยู่พุ่น ไป หือ ฮะ
มันคืออย่าง
บ่าวอาจเด้ มา
มาจับนะแก
อ๋อ ยับผม ปี๊ดพี่น้อง เดินสวยๆสิ เดินมาสวยๆ
อืม
ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง
มันหายเวลาเท่าไหร่
แล้วแต่
เดี๋ยวแต่มัน
นี่ เจ้าถามบ่าวอื่นเจ้าแต่บ่าวอื่นเจ้าสอน ได้ยินเสียงเขียดจีน่าฮ้องบ่พี่น้อง เสียงเขียดเสียงกบฮ้องพี่น้อง ยังบ่ทันละค่ำคือว่าเสียงฮ้องสนั่นอยู่พี่น้อง แต่แถวนี้สิบ่ค่อยมีนกเนาะ มันต้องมันต้องลงไปทางนาบ่าวน้ำพี่น้อง ทางนาบ่าวน้ำมันนกหลายอยู่ ย่างไปพุ่นเฮ้ย เฮ้ยย่างไปหม้องมุมพุ่นฮะ อิหยัง
เอาบ่
ถือไว้ก่อนเจ้าถือไว้ก่อน ปี๊ด พุ่น สวยที่สุดสวยมาก
ฉันล่ะเหรอ
ข้าวจ้า ข้าวกับวิว เธอน่ะแก่แล้วจ้า
แกก็สวย
หันหน้ามาหน่อยสิจ๊ะ
นะไปคาดว่าบ่สวยเป็นยังจะให้หันหน้าอยู่
อืม <laughs> สวยจ้า เมียก็สวย ธรรมชาติก็สวย
เมียเจ้าบ่
ฮะ
เมียเจ้าบ่
แม่นเมียข่อยเด้อค่ะ เมียข่อยงามบ่
บ่
ฮะ
เข้าไปกัน
ตอบตามความจริง
บ่
<laughs> เลาว่าเจ้าบ่งามเฮ้ย บักหำว่าเจ้าบ่งาม
แม่เจ้างามเบ้า นี่แม่เจ้า
เจ้าอย่าบอกนะว่าข่อยได้เมียเฒ่านั่น
เออนี่เราเมียเต่า
<laughs> ทำร้ายจิตใจ
โอ้ยมองอยู่มันขาวบ่งาม
<laughs> เพิ่นกำลังไล่ งัวเข้าคอกพี่น้องยามมื้อแลงไล่มาแต่ไร่แต่นาเนาะพี่น้องเพิ่นสิไล่เข้าคอก อืม ขนาดตัวข้อยเองหั้นนะพี่น้องก็เป็นคนแบบว่าบ้านนอกอยู่แต่ว่าก็บ่บ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เหิงแล้วพี่น้องแบบว่าได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องจั่งซี้นะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเราก็สิ
ลมพัดตึง
เราก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้ว
ไปเลย
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเราก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องติดตามพรุ่งนี้เนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าพรุ่งนี้ตอนเย็นนะพี่น้องมาอยู่เฮ็ดกินกันพี่น้อง
เมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเก่าพี่น้องเอ้ย มาหาความชื่นความ
โอเคเนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวลีโอด้วยพี่น้องเอ๋ย
ใจ
<laughs> บ๊ายบายครับผม